สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Arcade Center กับรายการ WorldShortNews รายการที่จะรวบรวมข่าวสารวงการเกมรอบโลกประจำสัปดาห์ ให้ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาไปหาอ่านกันเอง ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารในวงการเกมสัปดาห์ต่อๆไป ข่าวแรกประจำสัปดาห์นี้ไปเริ่มกันที่อีเวนต์ใหญ่ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา กับรายการ State of Play จาก Sony ที่มาจัดเป็นประจำเวลามีข่าวใหญ่จากทาง PlayStation ข่าวแรกครับกับ Kena Bridge of Spirit เกม Exclusive บน PlayStation และ Epic Store ที่ปล่อยตัวอย่างล่าสุดออกมาเพิ่มเติม และได้คอนเฟิร์มวันวางขายแล้ว โดยกำหนดออกมาเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปดูหน้าสินค้าของเกมนี้ได้แล้ว ทั้งบนร้านค้าของ PlayStation และ Epic Game Store ไปต่อกันที่อีกข่าวใหญ่สุดเหมือนกันครับของฝั่ง Sony เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กับข่าวการเคลื่อนไหวของซีรีส์ตำนานอย่าง Final Fantasy หลังจากที่ก่อนหน้านี้แกงแฟนๆ ไปรอบใหญ่ในงานคอนเสิร์ต แต่มารอบนี้ไม่แกงแล้ว ประกาศข่าวดีสำหรับแฟนๆ ภาค เจ็ด Remake ที่รอกันอยู่ โดยประกาศอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น พี เอส ห้า และสิ่งที่ได้รับการอัปเกรดก็จะเป็นด้านกราฟิก ที่ตัวเกมสามารถเล่นได้ที่ความละเอียด โฟร์ เค หรือเลือกที่จะปรับดัน frame rate ได้สูงสุด หกสิบ เอฟ พี เอส ลดเวลาในการโหลดฉากลง รวมไปถึงรองรับความสามารถของจอย DualSense แบบเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งมีโหมดสุดฮิตสำหรับสายแชร์ อย่าง Photo Mode ให้ capture ภาพไปแชร์เพื่อนได้เลย นอกจากการอัปเดตบน พี เอส ห้า แล้วครับ ยังมีการเปิดตัว ดี แอล ซี เนื้อหาพิเศษ ในส่วนของการกลับมาของยุปปี้ ตัวละครจากเวอร์ชั่นต้นฉบับที่นำกลับมาให้ผู้เล่นได้สามารถเลือกเล่นได้แล้ว โดยจะมีเนื้อหาเฉพาะของยุปปี้ออกมาอีกด้วย สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่มี พี เอส ห้า ไม่ต้องเสียใจครับ ตัว ดี แอล ซี ก็จะวางให้เล่นในเวอร์ชั่น พี เอส สี่ เช่นกัน และสำหรับผู้เล่น พี เอส ห้า ที่มีตัวเกมภาค เจ็ด Remake ของ gen เก่าอยู่แล้ว ทาง Square Enix ใจดีให้ผู้เล่นได้อัปเกรดกันแบบฟรีๆ แต่ในส่วนของ ดี แอล ซี ยังต้องซื้อแยกต่างหากอยู่ แต่สำหรับผู้เล่น พี เอส ห้า ที่ยังไม่เคยมีตัวเกมเลยนะครับ ก็สามารถซื้อตัวเกมเวอร์ชั่น Intergrade ที่จะมัดรวมเนื้อหาใหม่และอัปเกรดไว้ให้เรียบร้อย โดยเวอร์ชันใหม่ก็ไม่ต้องรอกันนานครับ เตรียมวางขาย สิบ มิถุนายนนี้ และหากรอไม่ไหวนะครับ เดือนมีนาคมนี้ PlayStation Plus เตรียมแจกเวอร์ชัน พี เอส สี่ มาให้เล่นกันฟรีๆ รอไปก่อนด้วยครับ ถัดมาก็ยังคงอยู่กับซีรีส์ Final Fantasy อยู่นะครับ หลังจากที่จบการเปิดตัวเวอร์ชัน Intergrade ไปนั้น Square Enix ก็เปิดตัวเกมใหม่เกาะกระแส Battle Royale กับเกม Final Fantasy เจ็ด The First Soldier โดยฉากหลังของเกมนั้นครับจะเป็นช่วงเวลาก่อนเหตุการณ์ของภาคหลัก โดยผู้เล่นจะมีอาวุธต่างๆ ความสามารถพิเศษและก็เวทมนต์ที่จะถูกนำมาต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของคุณ ตัวเกมจะเป็นในรูปแบบของเกมมือถือนะครับ เตรียมลงทั้ง iOS และ Android ให้เล่นกันภายในปีนี้แน่นอน ข่าวต่อมาข้ามมาที่ฟากของแฟน เอฟ พี เอส Shooting กันบ้างครับ กับข่าวดีของแฟน PUBG หลังจากที่ล่าสุดครับ PUBG Corp Studio เจ้าของเกม ได้ปล่อย teaser ของเกมใหม่ออกมาในชื่อ PUBG New State ที่จะเป็นเกมภาคต่อของ PUBG Mobile นั่นเอง โดยจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมานั้นครับ เราจะได้เห็นกันว่าตัวเกมนั้นจะเพิ่มความไฮเทคขึ้นจากภาคก่อน ให้อารมณ์เดียวกับการเล่น Call of Duty Warzone ที่เราสามารถใช้โดรน หรืออาวุธที่ทันสมัยขึ้น รวมไปถึงยานพาหนะต่างๆ ก็ดูจะปรับให้เท่ ดูไฮเทคขึ้นด้วยนะครับ โดยตัวเกมนั้นยังไม่ได้เปิดเผยวันที่ปล่อยให้เล่นกันออกมา แต่เป็นในปีนี้แน่ๆล่ะ ซึ่งตอนนี้ครับผู้เล่นก็สามารถเข้าไปกด Pre-Regis ไว้ได้ก่อนแล้วบน Android และสำหรับ iOS ก็จะตามออกมาเร็วๆนี้เช่นกัน สำหรับคนที่กด Pre-Regis เอาไว้นั้นครับ ก็จะได้รับ skin รถแบบถาวรไปฟรีๆเลย ถัดมาเป็นข่าวสั้นๆสำหรับแฟนๆ Ghost Recon Breakpoint ครับ กับล่าสุดที่ทางทีมงานได้ออกมา confirm แล้วว่าปีนี้ มีคอนเทนต์ใหม่ๆ ออกมาให้เล่นกันอีก ไม่ทิ้งผู้เล่นไปไหนแน่นอน โอ้โห สั้นจริงๆครับ และก็ยังอยู่กับทาง Ubisoft ครับ กับล่าสุดได้มีวิดีโอ footage สั้นๆ ของเกมแนว Tactical อย่าง Rainbow Six Quarantine ที่เตรียมวางขายในปีนี้ หลุดออกมาบนโลกออนไลน์ให้แฟนๆ ได้เห็น gameplay ของภาคใหม่ ให้กระตุ้นความอยากเล่นกันเข้าไปอีก โดยตัวเกมนั้นครับยังไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่ชัดเจนออกมา แต่ล่าสุดยังยืนยันว่ามาปีนี้แน่นอน ทั้งบนคอนโซลและบน พี ซี ส่วนข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ ข้ามมาทางฟากของเกมจากญี่ปุ่นกันบ้าง กับซีรีส์ยอดฮิตจากเกมเมอร์ทั่วโลกอย่าง Pokemon ที่เพิ่งจะจัดงาน Pokemon Presents ที่เป็นไลฟ์โชว์คอนเทนต์ใหม่ๆมาในปีนี้ และเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของซีรีส์ ตัวเกมที่ออกวางขายในปีนี้นั้น จะเป็นการกลับไปรีเมคภาคสุดฮิตบนเครื่อง ทรี ดี เอส อย่าง Diamond และ Pearl ที่ก็จะครบรอบ สิบห้า ปีในปีนี้เช่นกัน โดยกำหนดชื่อเวอร์ชันรีเมคออกมาเป็น Pokemon Brilliant Diamond และ Shining Pearl นะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะวางขายแบบ Exclusive บนเครื่อง Nintendo Switch เช่นเคย และก็มีกำหนดว่าจะวางขายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แฟนๆ ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะครับ แต่เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีทั้งที มาแค่นี้คงไม่ใช่ เพราะ Pokemon Company ก็ประกาศโปรเจกต์ใหม่ถอดด้าม กับการนำโลกโปเกมอนออกมาในรูปแบบของเกม Open World เต็มรูปแบบ ในระบบกราฟิกแบบ ทรี ดี กับ Pokemon Legends Arceus โดยจากวิดีโอเปิดตัวนั้น จะเห็นได้ว่าตัวเกมครับออกมาในกราฟิกและรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับเกมดังบน Nintendo Switch อย่าง The Legend of Zelda โดยในประกาศที่ออกมานั้นครับ นอกจากวิดีโอ trailer แล้ว ก็ยังไม่มีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่กำหนดที่จะวางขายก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และแน่นอนว่าเป็น Exclusive เฉพาะ Switch เช่นกัน ก็หมดกันไปแล้วครับสำหรับข่าวสารที่พวกเรานำมาฝากกันในวันนี้ คิดเห็นอย่างไร หรือติดตามข่าวไหนอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไร และมีข่าวแบบไหนรออยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Arcade Center เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆจากพวกเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ